สวัสดีค่ะ แม่มาสมาแล้วค่ะ วันนี้แม่มาสจะพามาทำปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ อันเก่าที่แม่มาสเคยทำไว้ มันก็หมดนะคะนี่พอหมดแม่มาสก็จะมา ทำใส่ต้นไม้ที่แม่มาสรัก นี่ปุ๋ยเปลือกไข่นะคะตำ ตำนะคะเนี่ยเปลือกไข่เนี่ยร่วมประมาณ60ฟองนะคะร่วมประมาณ60ฟอง6 ถึง 70ฟองแหละ เนี่ย <coughs> แม่มาสก็อย่ามาตำนะคะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ตำใส่ครก ปุ๋ยเปลือกไข่ เวลาเจียวไข่ ไข่ต้มไข่เจียวอะไรเนี่ย ไข่อย่าทิ้งนะคะเนี่ยเก็บใส่แล้วก็ตากแดดให้แห้งเลยนะคะ นี่แม่มาตากแดดแห้งแล้ว หลายแดดแล้วนะคะ แล้วก็สะสมไว้นะคะนี่ สะสมไว้จนนานเลยนะคะ เนี่ย เวลาแม่มาดไปตลาดก็ขอแม่ค้าเขา นี่แล้วก็เอามาตากแดด นะคะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะนี่ ตำ แม่มาด ตำก่อนนะคะ เปลือกไข่มันก็จะมีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ มีแคลเซียม มีวิตามิน มีแคลเซียมทำให้พืชของเราแข็งแรงนะคะ เนี่ยต้นไม้แข็งแรง พืชผักแข็งแรงนะคะ ตำให้ละเอียดเลย เดี๋ยวแม่มาดขอเวลาตำก่อนนะคะ ตำเสร็จแล้วค่ะ ละเอียดแล้วค่ะ ละเอียดแล้วละเอียดแล้วนี่ ละเอียดแล้ว ทีนี้ก็ ใส่ผงชูรส ผสมลงไปนะคะ สัก2 ช้อนนะคะ2 ช้อนแกงพูนๆ1 2แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะคลุกให้เข้ากัน คลุกให้เข้ากัน นี่เรียบร้อย ทีนี้ก็ใส่กระปุกไว้นี่ใส่กระปุก ใส่กระปุกเลย แบบนี้เลย ทีนี้เราก็เอามาใส่ ต้นไม้ ที่เรารักเลยทีนี้ ใส่เลย รอบๆเลย นี่แบบนี้เลยนะคะ ใส่เลย ใส่ทุกต้นเลยนะคะ 2 อาทิตย์ใส่ครั้งก็ได้นะคะ อันนี้แม่มาสเพิ่งปลูก แม่มาสเพิ่งปลูก ที่แม่มาสได้ชำไว้ เกิดรากเกิดหน่อแล้วแม่มาสก็ชำไว้ อันนี้ต้นบอน ต้นบอน ต้นบอนก็ใส่ได้นะคะ นี่โดยทั่วเลยแบบนี้เลยนะคะ ใส่ต้นนี้ด้วย ให้ทั่วเลย ให้ทั่วเลย แบบนี้นะคะ ใส่บอน ต้นบอน ใส่บอนด้วย บอนสี บอนสีด้วย ใส่ให้ทั่วเลย เดี๋ยวแม่มาสจะใส่ปุ๋ยเปลือกไข่ผสมผงชูรสให้ทั่วเลยนะคะ นี่ ใส่ 2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ต้นไม้ของเราจะได้งาม ทั้งงามและแข็งแรงนะคะ ทั้งงามและแข็งแรง ปุ๋ยเปลือกไข่ก็เร่งให้ต้นไม้ของเราแข็งแรง มีวิตามิน มีแคลเซียม ผงชูรสก็จะมีสารอาหารที่ไปเร่งให้พืชเจริญเติบโตงามนะคะ เขียวนะคะ นี่ ก็อย่าลืมไปทำใส่ต้นไม้ ที่ท่านผู้ชมรักนะคะ ใส่ให้งามเลย ทำปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ ง่ายๆ อยู่ในครัวของเรานะคะ ผสมกับผงชูรสนะคะ ผงชูรสคนกินคนก็อร่อย ต้นไม้กินก็อร่อย ทำให้ต้นไม้งาม เจริญเติบโตเขียวแข็งแรงนะคะ นี่ต้นบอนสีของแม่มาสก็งามนะคะ นี่งามเขียว ออกใบ กัดสีสวยแข็งแรง ก้านชู ก้านแข็งแรง ก้านไม่อ่อนปวกเปียก ก้านบอนก็แข็งแรงนะคะ ต้นนี้ปลูกใหม่ๆ ก็ไปเร่งให้เขาเจริญเติบโตนะคะ ให้แข็งแรงนะคะ นี่ ต้นว่านสีม่วง ต้นหอยแครงนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปทำใช้นะคะ เพื่อที่ต้นไม้ของพี่ๆ น้องๆ ทุกคน ท่านผู้ชมทุกคนจะได้งามเหมือนของแม่มาสนะคะ นี่เห็นไหมคะ งามแข็งแรง ต้นพุ่งขึ้นชูช่อ นี่สวยงามเลยนะคะ เวลาแม่มาสปุ๋ยเปลือกไข่ของแม่มาสหมด แม่มาสก็จะตำขึ้นมาอีกแบบนี้นะคะ บ้านแม่มาสอยู่ใกล้ตลาด ไปขอแม่ค้าเข้ามาเยอะแยะนะคะ แล้วก็มาตากไว้นะคะ ตากให้แห้ง แห้งจริงๆ เลยนะคะ แล้วก็มาตำใส่กระปุกไว้แบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ปิดฝานะคะ แล้วก็มาใส่ต้นไม้ 2 อาทิตย์ใส่ครั้งหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่มาสก็จะไปใส่ต้นไม้ของแม่มาสให้ทั่วเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่พอแม่มาสก็จะทำขึ้นอีกแบบนี้เลย ผสมกับผงชูรสแบบนี้เลยนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ทุกคนก่อนจากกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะ รวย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 นะคะ สวัสดีค่ะ